ผักที่เราเลือกเราควรจะเป็นเลือกที่มันที่สดหน่อยนะคะ สด แล้วเราก็มาแกะออกนะคะ เรามีเรามีผักที่เราจะผัด เราเรียกว่าผัดผักรวมมิตรค่ะ มีข้าวโพดอ่อน มะเขือเทศ กะหล่ำปี ผักกาดทางขาว ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำผักไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นค่ะ หั่นประมาณพอคำนะคะ ไม่ต้องยาวมากค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้หั่นข้าวโพดค่ะ นี่ผักกะหล่ำปีนะคะ นี่ผักกาดทางขาวค่ะ หั่นผักมีอะไรก็ได้ค่ะ ที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เอามารวมรวมรวมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่จำเป็นต้อง ไปหาซื้อให้มันเปลืองสตังค์นะคะ ยุคนี้มันยุคโควิดนะคะ อะไรประหยัดได้เราก็ควรประหยัด เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่หั่นหั่นข้าวโพดแบบนี้ค่ะ หั่นไม่ต้องยาวมากนะคะ หั่นพอคำค่ะ หั่นเสร็จอะไรเสร็จเราก็นำไปล้างนะคะ แล้วก็ดิ เราหั่นเราเอาผักที่หั่นน่ะแล้วนำมาล้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปผัดค่ะ แค่นี้ค่ะ ตั้งเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ อันนี้เราใส่น้ำลงไปแทนน้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อให้ได้โปรตีน เราไม่เราไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ แต่เราใช้เป็นไข่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ เปิดไฟให้แรงหน่อย ให้ให้น้ำเดือดอะค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ตอกไข่ใส่ไปนะคะ แล้วเราก็คอย พอไข่มันนั่นหน่อยหนึ่ง ไข่เริ่มสุกเราก็ทำให้มันแตกนะคะทำให้มันแตก เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ พอไข่สุกแล้วเราก็เอาผักลงไปอะค่ะ เอาผัดไปเอาผัก เอาผักไปผัด ในขั้นตอนแรกนะคะพอไข่สุกแล้วเราก็เอาผักลงไปค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราเอาผักลงไปค่ะเอาผัก เอาผักลงไปผัดนะคะ ผักที่เราเตรียมเราล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วแต่ ผักที่เราชอบเรามีอะไรเราใส่ไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผักกาดขาวขาวหรือว่ากะหล่ำปีเรามีอะไรมีผักคะน้ามีอะไรใส่ได้หมดเลยค่ะ เป็นผักรวมมิตรที่เราเหลือๆจากตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็เอามารวมกันนะคะ แล้วเราก็ผัด ผัดไม่ต้องให้ผักสุกมากนะคะ เพราะเดี๋ยวความหวานจากผัก มันจะหมดไป อืม ผัดพอให้มันสลบสลบอะค่ะ มันจะได้กรอบแล้วก็หวาน คุณค่าทางผักมันจะได้อยู่ วิตามินมันจะได้อยู่ในผักค่ะ มันจะได้ไม่ไปกับ น้ำหมดนะคะ เราต้องคอยคนมันไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ เพราะว่าเราผัดด้วยน้ำ เราไม่ได้ผัดด้วยน้ำมันนะคะ เราก็คอยผัดไปเรื่อยนะคะ อาหารจานนี้มันเหมาะสำหรับเพื่อสุขภาพอะค่ะ อืม อืม ที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์อะค่ะ กินพวกมังสวิรัติก็กินได้นะคะ คอยคนไว้ค่ะ ไม่งั้นน่ะ ถ้าน้ำผักมันยังไม่ออกอ่ะ มันจะไหม้อะค่ะ ผักแค่นี้พอ ผัดผักประมาณแค่นี้นะคะ เนี่ย แล้วทีนี้เราจะเริ่มปรุงรสเลยค่ะ ท่านที่ทานเจนะคะ เราก็ไม่ใช้น้ำปลาค่ะ เราใช้เกลือ กับซอสปรุงรสนะคะ เราไม่ต้องเค็มมากนะคะ เอาพอประมาณนะคะ เพราะว่าน้ำผักมันหวานอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ใส่แค่ซอสปรุงรสเฉยๆ ค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมเตรียมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพจานนี้เรียกว่าผัดผักรวมมิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือเทศโรยหน้าอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยเลยค่ะ เราจะมานี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็หั่นมะเขือเทศอะค่ะ มะเขือเทศอะไรก็ได้ค่ะ มีในตู้เย็นเอาไปได้เลย มีอะไรก็ใส่ๆเข้าไป ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อ อืม อ่า เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นสวยเลย